สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูที่มีประโยชน์ที่สุดต่อสุขภาพและมีโปรตีนมากๆค่ะ นั่นก็คือเมนูนึ่งปลานิลใส่ฟักทองนั่นเองค่ะ มาเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เลยค่ะ เราจะมีฟักทองนะคะ และเราก็จะมีต้นหอมผักชี ส่วนเครื่องที่จะทำน้ำพริกของเราวันนี้ก็จะมีพริกสด รากผักชี หัวหอม และก็กระเทียมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอีกหนึ่งอย่างก็คือปลาของเรานั่นเองค่ะ เราจะนำปลานะคะมาล้างทำความสะอาดตัดครึ่งและก็หั่นเป็นบั้งๆนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาหมักซอสค่ะ เราจะหมักซอสนะคะ เทซอสลงไปเลยค่ะ พร้อมด้วยเกลือค่ะ ตามไปด้วยรสดีค่ะ และเราก็จะดับกลิ่นคาวด้วยการใส่กระเทียมลงไปหมักทิ้งไว้ค่ะ เราจะหมักปลาทิ้งไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับน้ำหมักปลาของเรานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำฟักทองนะคะ มาควักไส้และก็หั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะ เพื่อเวลาเรานำไปนึ่งมันจะได้สุกเท่าๆกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำปลาลงภาชนะเลยค่ะ เราจะนึ่งปลาทิ้งไว้ประมาณสัก 50% นะคะ เราจะไม่ใส่ฟักทองลงไปพร้อมกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดฝาหม้อใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ เราจะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ จนกว่าปลาและฟักทองของเราจะสุก ช่วงเวลาที่เรารอนะคะ เราก็จะมาคั่วพริกตำน้ำพริกนั่นเองค่ะ ส่วนสูตรตำน้ำพริกกินกับนึ่งปลาของเราก็ทำได้ง่ายๆนะคะ เราก็จะคั่วพริกนะคะ แล้วก็หอมผักชี รากผักชีนะคะ ให้สุก และเราก็จะมาโขลกให้ละเอียดหรือหยาบๆก็ได้ค่ะ และเราก็จะมาปรุงรสตามใจที่เราชอบเลยค่ะ เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ และก็จะใส่มะกอกนะคะสำหรับให้มันมีกลิ่นหอมของน้ำพริกนะคะ เพราะว่าเราชอบกินมะกอกนะคะ เราก็จะใส่มะกอกลงไปเลยค่ะ โขลกให้เข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ เราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวเล็กน้อย และก็จะใส่มะนาวลงไปด้วยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงนัวของเรานั่นเองค่ะ โขลกคลุกเคล้าค่ะ สูตรน้ำจิ้มนึ่งปลาของเราก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เราก็พร้อมที่จะตักใส่ภาชนะได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดดูฝาหม้อนะคะ ว่านึ่งปลาของเราสุกหรือยัง เมื่อปลาของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ มีสีสันที่สวยงามมากค่ะ และก็มีกลิ่นหอมของกระเทียม เราก็พร้อมที่จะใส่ภาชนะเลยค่ะ เราก็จะตกแต่งนะคะ นึ่งปลาของเราให้สวยงาม และก็พร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้มีประโยชน์มากๆค่ะสำหรับร่างกายของเรานะคะ และก็ ฟักทองของเราปลาของเราก็จะมีโปรตีน เป็นอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ นึ่งปลาของเราใส่ฟักทองค่ะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ